ช่องเคไทยสวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะแนะนำที่พักหรือรีสอร์ทอีกที่หนึ่งนะครับ เป็นที่พักสวยๆวิวริมโขงนะฮะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ นี่ครับ ผมมีโอกาสได้ขึ้นมาเที่ยวนะครับที่มุกดาหารนะฮะช่วงสงกรานต์ปี 2566 นะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสมาพักที่รีสอร์ทแห่งนี้นะครับ เป็นวิวแม่น้ำโขงนะครับ สถานที่ที่เข้ามานะครับ ก็รู้สึกว่าจะกว้างขวางทีเดียวนะครับ รีสอร์ทแห่งนี้ก็มีที่พักอยู่ ไม่กี่หลังนะครับ ซึ่งเป็น หลังอิสระแยกต่อกันนะฮะ ในบริเวณพื้นที่นี้ก็ค่อนข้างกว้างนะครับ กว้างมากนะมีที่นั่งชมวิวริมโขงนะครับ นี่ครับเขาจะจัดสถานที่จัดเก้าอี้ไว้ให้นั่งชมวิวนะฮะ มองจากตรงนี้ไปที่ฝั่งโขงนะครับนู่นครับฝั่งตรงข้ามนั่นคือประเทศลาวนะประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ โดยมีแม่น้ำโขงกั้นตรงกลางนะฮะ วิวตรงมุมนี้ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ต้องการวิวธรรมชาตินะครับ สายพักผ่อนนะฮะ ที่เน้นที่พักในสไตล์ของรีสอร์ทธรรมชาติ ที่พักแห่งนี้ไม่ผิดหวังนะครับ นี่คือบริเวณทางเดินนะครับ ซึ่งส่วนมากประชาชนส่วนใหญ่เขาจะมาออกกำลังกายครับในการปั่นจักรยานเลียบ แม่น้ำโขงนะฮะ นี่ฮะมองลงไปก็เป็นวิวที่ ค่อนข้างสวยงามทีเดียวนะครับ บ้านพักที่นี่นะครับเขาจะทำเป็นหลังแยกอิสระนะครับ วันที่ผมมาพักนี่ผมก็มีโอกาสได้ พักบ้านแดงนะครับ บ้านหลังสีแดง ห้องพักที่นี่นะครับ ก็มีอยู่ประมาณ 6-7 ห้องนะครับ โดยประมาณนี้นะครับ เท่าที่ผมดูด้วยสายตานะครับ ก็ ไม่เยอะจนเกินไปนะครับทำให้ บริเวณพื้นที่รีสอร์ทนี้ค่อนข้างสงบนะครับ โดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืนนะครับ เงียบสงบนะครับ เหมาะแก่การพักผ่อน นี่ครับคือบ้านหลังแดงครับ บ้านหลังสีแดงที่อยู่ริมโขงนะครับ ผมมีโอกาสได้พักบ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูภายในห้องกันนะครับ ก็ตกแต่งได้ลงตัวนะครับ ตามสไตล์ที่พักรีสอร์ทนะฮะ อุปกรณ์มาตรฐานก็ครบครันนะครับ ตามที่รีสอร์ทพึงจะมีนะครับ ที่นอนนะครับเป็นขนาด นอน2คนนะครับ นอน2คนนะครับ แต่วันที่ผมมานี้ผมมีบุตรมาด้วยนะครับ ก็อาจจะต้องเสริมเตียงนิดนึงครับ ห้องน้ำก็ ถือว่าโอเคนะครับอุปกรณ์มาตรฐานก็มีค่อนข้างครบนะครับตามมาตรฐานของที่พักนะฮะ สะอาดสะอ้านนะครับทางเจ้าหน้าที่ทางแม่บ้านเขาดูแลดี ในช่วงพลบค่ำนะครับช่วงยามเย็นนะครับแดดร่มลมตกเนี่ยฮะ จะเห็นว่าวิว ธรรมชาตินี้ก็เริ่มจะสวยงามมากขึ้นนะครับทางรีสอร์ทเขาก็มีการเปิดไฟนะฮะ นั่งริมฝั่งโขงนะครับมองวิวธรรมชาติก็ ชื่นใจนะครับ ที่บริเวณรีสอร์ทนะครับนี่คือขวัญใจของรีสอร์ทแห่งนี้ครับก็คือเป็นนกยูงนะครับ เห็นทางรีสอร์ทเขาบอกว่ามี3ตัวเขาจะนอนบนต้นไม้นะครับนี่ฮะพอถึงเวลานอนเนี่ยเขาจะขึ้นบินขึ้นบนต้นไม้นะครับ
กำลังเลงอยู่จะเกาะตรงไหนดี
นี่กำลังเล็งอยู่นะว่าจะขึ้นกิ่งไหนดี ขึ้นมาแล้วนู่นนะครับไต่ขึ้นไปเป็นยอดนู่นนะฮะ ช่วงเช้านะครับมา รับแสงอาทิตย์ตอนเช้ากันนะครับที่ริมฝั่งโขง ทางเจ้าที่บอกว่าช่วงเช้าเนี่ย นกยูงที่นี่ครับเขาจะออกมา รำแพนนะครับ ตรงลานบริเวณนี้ทุกวันนะฮะ สวยงามมากนะครับทุกเช้าเลยเจ้าที่เขาบอก ต้องชมเขานะครับ ต้องชมว่าสวยนะฮะ เขาจะแพนไม่เลิกเลย เป็นนกยูงที่ ชอบให้คนยอนะฮะ ถ้าบอกว่าสวยสวยครับสวยเนี่ยเขาจะแพนอยู่อย่างนี้นะครับโชว์ไม่เลิกเลย อาหารเช้าที่นี่นะครับก็สั่งได้นะครับ สั่งได้มีหลากหลายเมนูนะครับ มาตรฐานเช้าก็มีกาแฟมีขนมปังปิ้งย่างนะครับโดยทั่วไปนะครับ ส่วนอาหารเช้านี่ก็สั่งตามเมนูที่เขามีให้นะครับไม่ว่าจะเป็นก๋วยจั๊บนะครับข้าวต้มนะฮะไข่กระทะ ก็มีเมนูให้เลือกนะครับ นี่ครับก็มีก๋วยจั๊บนะครับมีไข่กระทะแล้วก็มีข้าวต้มนะครับเป็นมื้อเช้าของที่นี่นะครับ นกยูงก็เริ่มมาหาผู้คนนะครับหานักท่องเที่ยวนะครับมาขออาหารนะครับ ซึ่งที่นี่เขาบอกว่าเขาชอบกินมากขนมปังนะครับก็ให้ลองเขากินหน่อยแล้วกันนะ อย่าลืมนะครับใครที่มาเที่ยว มุกดาหารนะครับมาพักที่รีสอร์ทแห่งนี้ได้นะครับ ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับสายธรรมชาติ ขอบคุณนะครับ